สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม pn.s จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งในโลกฟุตบอลซึ่งตำนานนักเตะกองกลางคนนั้นคือ Gennaro Gattuso Gennaro Gattuso มีชื่อเต็มของเขาคือเจนนาโร อีวาน กัตตูโซ โดยกัตตูโซเกิดเมื่อวันที่ 9 มกราคม ปีคริสตศักราช 1978 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 45 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม ต่อมานะครับ กัตตูโซเขามีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 177 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดในประเทศอิตาลี จากนั้นนะครับ เรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของอีวาน กัตตูโซกันดีกว่านะครับ Gennaro Gattuso เขารับหน้าที่เป็นตำแหน่งกองกลาง โดยกัตตูโซเขาจะเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับหรือกองกลางตัวกลางสนามเป็นหลัก ซึ่งกัตตูโซนะครับ เขาเป็นผู้เล่นที่มีสไตล์ความสามารถในด้านการเล่นตามเทคนิคของผู้จัดการทีม และมีความสามารถในการครอบครองบอลโดยกัตตูโซนะครับ มีร่างกายที่แข็งแกร่ง ดุดัน รุนแรง และก้าวร้าว และมีความรวดเร็ว นอกจากนี้เขายังมีลูกยิงที่ทรงพลังและรวดเร็ว รวมถึงการยืนตำแหน่งและการวางตัวในสนามของเขานะครับ เขานั้นสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นฟูลแบ็ก วิงแบ็ก หรือแม้กระทั่งปีก หรือกองหลังตัวกลางในบางครั้ง โดยในช่วงที่เขาเป็นผู้เล่นอาชีพนะครับ เขาได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวาง ว่าเป็นหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลกในช่วงนั้นเลย ซึ่งกัตตูโซเขายังโดดเด่นในด้านจิตวิญญาณแห่งการแข่งขัน ความมุ่งมั่นและมีความเป็นผู้นำในสนามอีกด้วย แต่ถึงแม้กัตตูโซเขาจะเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นเพียงใดในยุคนั้นนะครับ เขายังมีข้อเสียอยู่ นั่นคือ เขาเป็นผู้เล่นที่มีร่างกายที่ค่อนข้างเล็กถ้าเทียบกับตำแหน่งของเขา และความดุดันการสร้างสถานการณ์ในสนาม เป็นเหตุทำให้มีความรุนแรงในสนามบ่อยๆในช่วงนั้น ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของ Gennaro Gattuso ต่อนะครับ กัตตูโซเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช 1995 ในช่วงอายุวัย 17 ปี โดยกัตตูโซ่เขาเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับทีมเปลูเกีย ทีมฟุตบอลแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลี โดยกัตตูโซ่เขาอยู่ลงรับใช้ทีมเปลูเกียได้ 2 ฤดูกาล และเขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสรเรนเจอร์ สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศสกอตแลนด์ ซึ่งเขาอยู่ลงรับใช้เรนเจอร์ได้แค่1ฤดูกาล และได้ย้ายทีมเนื่องจากในช่วงนั้นกัตตูโซ่เขาได้มีปัญหากับผู้จัดการทีม และได้ย้ายเข้าสู่สโมสรซาแลร์นิตาน่าสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลีในฤดูกาลต่อมาในท้ายที่สุด โดยกัตตูโซ่นะครับ เขาได้อยู่ลงรับใช้ให้กับสโมสรซาแลร์นิตาน่าได้1ฤดูกาลและได้ย้ายทีมอีกครั้ง โดยในปีค.ศ. 1999 Gennaro Gattuso เขาได้ย้ายจากสโมสรซาแลร์นิตาน่าเข้าสู่ AC Milan สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลี โดยในช่วงแรกของกัตตูโซ่กับ AC Milan นะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และเขากลายเป็นผู้เล่นชุดตัวจริง และคนสำคัญของสโมสรกับแฟนบอลในช่วงแรกของช่วงเวลานั้นได้ทันที โดยในช่วงที่กัตตูโซ่เป็นที่พูดถึงและเป็นที่จดจำในฐานะนักเตะ AC Milan ในช่วงนั้นนะครับ นั่นคือการเล่นประสานงานร่วมกันกับอันเดรีย ปิร์โลผู้เล่นชาวอิตาลี ซึ่งด้วยการประสานงานร่วมกันระหว่างทั้งคู่นะครับ เป็นเหตุทำให้ Gennaro Gattuso เขาได้พาสโมสร AC Milan ครอบครองความยิ่งใหญ่ด้วยการกวาดแชมป์หลากหลายรายการในเวลาต่อมา โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่กัตตูโซ่ลงรับใช้สโมสร AC Milan นะครับ กัตตูโซ่เขาพาสโมสร AC Milan คว้าแชมป์อย่างกันโชเซเรียอาแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอิตาลี และแชมป์อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรปได้อย่างละ 2 ฤดูกาล และกัตตูโซ่เขายังพาสโมสรคว้าโคปาอิตาเลีย และฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพอีกอย่างละ 1 รายการ ซึ่งกัตตูโซ่เขายังพาสโมสรคว้ายูฟ่าซูเปอร์คัพและซูเปอร์โคปาอิตาเลียอีกอย่างละ 2 รายการ ซึ่งเขาพาสโมสร AC Milan ครอบครองแชมป์รวมทุกรายการให้กับสโมสรถึง 10 รายการ โดยหลังจากที่กัตตูโซ่เขาพาสโมสร AC Milan ครอบครองแชมป์มากมายและลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ จุดเปลี่ยนของกัตตูโซ่กับ AC Milan ได้เกิดขึ้นในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลในปีค.ศ. 2011 ซึ่งกัตตูโซ่เขาได้ประสบปัญหาในการมองเห็นในช่วงทำการแข่งขัน โดยในเวลาภายหลังนะครับ เขาได้ถูกตรวจพบว่ากัตตูโซ่ เขาได้เป็นอัมพาตของเส้นประสาทในสมองซีกที่ 6 ส่งผลให้มองเห็นภาพซ้อน ซึ่งด้วยการมีปัญหาในการมองเห็นนี้นะครับ เป็นเหตุทำให้กัตตูโซ่มีปัญหาในการลงสนามอย่างมาก เนื่องจากเขาเห็นภาพซ้อนในการลงสนามในบางครั้ง และหลังจากในช่วงจบฤดูกาล 2011-2012 Gennaro Gattuso ได้ยุติเส้นทางการค้าแข้งในการลงรับใช้สโมสร AC Milan หลังจากสิ้นสุดฤดูกาล ซึ่งกัตตูโซ่ลงรับใช้สโมสร AC Milan ถึง 13 ฤดูกาล และ 468 นัด รวมทุกรายการ โดยในช่วงปีคริสตศักราช 2012 กัตตูโซ่ได้ย้ายจากสโมสร AC Milan เข้าสู่สโมสรไซออน สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยกัตตูโซ่ในช่วงแรกกับสโมสรไซออนนะครับ เขาได้เป็นผู้เล่นให้กับสโมสรจนในช่วงกุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 2013 Gennaro Gattuso เขาได้ถูกเสนอชื่อให้เป็นผู้จัดการคนใหม่ของไซออนในช่วงเวลานั้น ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ เขาได้เป็นทั้งนักเตะและผู้จัดการทีมของสโมสรในเวลาเดียวกัน จนในช่วงสิ้นสุดฤดูกาล 2013 Gennaro Gattuso ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลหลังสิ้นสุดฤดูกาล ซึ่งกัตตูโซ่ลงรับใช้ในฐานะสโมสรรวมทุกสโมสรถึง 586 นัด รวมทุกรายการของสโมสร ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของกัตตูโซ่ต่อนะครับ กัตตูโซ่ในนามทีมชาตินะครับ กัตตูโซ่ลงรับใช้ทีมชาติอิตาลี ซึ่งกัตตูโซ่เขาเปิดตัวในทีมชาติอิตาลีในปีคริสตศักราช 2000 โดยกัตตูโซ่ในนามทีมชาตินะครับ กัตตูโซ่เขาสามารถโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่น และเขาได้สร้างผลงานส่วนตัว และสร้างชื่อเสียงของเขาในนามทีมชาติอย่างมากมาย โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่กัตตูโซ่ลงรับใช้ทีมชาตินะครับ กัตตูโซ่พาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์รายการฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพปีคริสตศักราช 2006 ซึ่งเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช 2010 โดยกัตตูโซ่ลงรับใช้ในนามทีมชาติอิตาลีได้ 11 ฤดูกาล และลงเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีได้ 71 นัดรวมทุกรายการ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเจนนาโร่ กัตตูโซ่ สุดยอดตำนานกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งในโลกฟุตบอล และเป็นหนึ่งในผู้เล่นอิตาลีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล สำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ